ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผม Topfy freeStyle นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่พัทยานะครับผมวันนี้เราจะมาทำบุญด้วยกันนะครับเรามาจะมาแจกข้าวผู้ประสบภัยแก่ โรคโควิดก็ นี่นะครับ ข้าวที่เราเตรียมมานะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับผม ซึ่งเราได้รับงบสนับสนุนครับจากท่านดรพงศ์วลิตวงศ์หนองแวงนะครับผมท่านดรนะครับว่าที่ผู้สมัครสสสมัครเขตเจ็ดพัทยานะครับผม วันนี้ก็มีทีมงานกันมาเยอะแยะนะครับผม เราก็จัดเตรียมมาประมาณ เจ็ดร้อยกว่าชุดนะครับผมเพื่อที่จะมาแจกจ่ายกับผู้ประสบภัยนะครับผม
นี่ครับ แรกเป็นกลุ่มสาวพัทยา
นี่นะครับสำหรับของบริจาคของเรานะครับมีทั้งหยิบเป็นกระสอบนะครับผม ก็มีเยอะอยู่นะครับ
คุณโสพลมีพรบริษัท เอ็กซ์อัพเฮาส์เป็นมาม่านะครับมาม่าขาดตรงนี้ต้องรอ
มีกันหลายคันมีทั้งข้าวกล่องข้าวสารอาหารแห้งครับผม
ทำไมคนมาอะไรเยอะแยะ อ่านะครับเป็น
นะครับสำหรับทีมงานแพ็คข้าวของเราตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
แล้วก็มีท่านที่จะลงอะไรนะ ยัน คุณพงศ์วลิศวงหนองแวงเขตเจ็ดนะครับแล้วก็คุณปิยพงศ์ สงสุขเขตหก วันนี้มี ถุงยางชีพมาให้แนะนำตัวท่านสองท่านนะครับขออนุญาตพอดีผมมองไม่ถนัด มีอะไรอยากคุยท่านหน่อยไหมครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวพัทยานะครับ ผมนายพงศ์วลิศ วงศ์หนองแวงนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสส เขตเจ็ดนะครับพรรคเสรีรวมไทยนะครับและก็คุณปิยพงศ์สมสุขนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตของเราอำเภอบางละมุงนะครับ เราก็ได้รับการมอบหมายมอบนโยบายจากท่านหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคนะครับให้แต่ละเขตนะครับแต่ละพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ ลงไปช่วยพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความลำบากจากโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะว่าตามนโยบายของภาครัฐก็มีการล็อกดาวน์ใช่ไหมครับที่ผ่านมาคือประชาชนก็มีความลำบาก โดยเฉพาะพี่น้องชาวพัทยาของเรานะครับ ถ้าล็อกดาวน์ก็คือจบเลยเพราะว่าเมืองพัทยานี่เป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับ พอมีการล็อกดาวน์เราก็จะไม่มีรายได้นะครับตั้งแต่ พวกบาร์นะครับพวกท่องเที่ยวพวกเรือ banana boat ทั้งหลายนะครับ
ครับรอบที่แล้วเราก็ได้มากันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ได้มาสอบถามผู้ของผู้ประสบภัยนะครับผมผู้ที่มารับบริจาคนะครับว่า ความต้องการของพวกเขาคือส่วนมากจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งมากกว่าข้าวกล่องนะครับเราก็เลยจัดข้าวสารอาหารแห้งมา โดยได้รับงบสนับสนุนจากท่านพงศ์วลิตวงศ์หนองแวงนะครับผมได้มอบข้าวสารมาให้เรา หนึ่งพันกว่าโลนะครับผม แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะครับที่ เห็นใจประชาชนด้วยกันนะครับผม ก็ได้มอบข้าวสารมาประมาณพันกว่าโลเราก็ได้มาจัดเป็นชุดครับ
เดี๋ยว
มาจัดเป็นชุดมาประมาณ เจ็ดร้อยกว่าชุดนะครับ
เค้กให้เด็กๆนะสักร้อยชุด
เจ็ดร้อยกว่าชุดเนี่ยนะครับ
ก็แจ้งมาอยู่
แค่นี้ไม่พอนะครับยังมีอยู่บนรถอีกนะครับผม บนรถที่อยู่ในกระสอบนะครับเราก็ได้ ทำการกรอกมาเรียบร้อยครับแต่ไม่ได้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ในกระบวนการกรอกนะครับแต่ก็มีรูปภาพบางส่วนครับเดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูอยู่นะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาทำการแจก จ่ายแก่ผู้มารอรับของบริจาคนะครับผม
งานเราเยอะ แถวนี้ แถวนี้ครับเชิญสองท่านครับ อ่าสองท่านครับสองท่านของแจกครบจนสุดถอยกลับนะครับ
เอาเลย แจกเลยครับแจกเลยแจกเลยคนละฝั่งคนละฝั่งครับคนละฝั่ง
ครับ
นี่นะครับผมก็ยังมีผู้เดือดร้อนมากกว่าเรานะครับเรามีเท่าไหร่เราก็ช่วยเหลือกันนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ
มีการเลือกมีการเปลี่ยน
ไม่จำเป็นต้องเยอะครับขอแค่ได้ช่วยเหลือกันนะครับผมให้ได้กินอิ่มด้วยกันครับ ครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจของเรานะครับสำหรับการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งนะครับแก่ผู้ประสบภัยจากโควิดนะครับผมเราต้องช่วยกันนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับคลิปวิดีโอ อาจจะมีติดติดขัดขัดหน่อยนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง Topfy freeStyle นะครับและก็ Toffee แฟนเพจ Topfy freeStyle นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามดูครับว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ